การ์ตูนใน CapCut จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ผมโอโมซิดะนะครับ วันนี้แบบจะมาสอนในเรื่องการแบบแข่งรถครับผม ตอนแรกหารูปภาพที่เราต้องการจะใส่นะครับ จะเอามาตัดต่อนี่แหละ จากเราเลือกแล้ว เราก็จะเห็นแถบด้านล่าง ขยายภาพที่เราต้องการ ขยายเสร็จ เราก็เอาภาพซ้อน เราก็เอารูปภาพที่เป็นรถ ถ้าไม่มีก็ไปเอารูปแต่งภาพก็ได้นะครับ เราเลือกรูปเสร็จ เราก็ขยายให้มันเล็กลง ก็ขยายให้เล็กลง ก็เอาไปวางจุดที่เราอยากวาง หลังจากวางเสร็จแล้ว เลื่อนและก็ขยาย เลื่อนและก็ขยาย ผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนี้ครับ หลังจากดูเสร็จให้เราเลื่อนและก็ทำแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ ถ้าเราอยากเพิ่มรถอีก เราแบบวางทางไหนก็ได้ หรือจะซ้อนแบบไหนก็ได้ แล้วแต่ท่านเลยครับ หลังจากวางเสร็จให้เราเลื่อนและก็ขยาย เลื่อนและก็ขยายแบบนี้ไปเรื่อยๆ หลังจากทำเสร็จแล้วและผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ